อ๋อหนูติดหนูติดตามอยู่ในเฟซแล้วก็ใน
อ๋อ
TikTok ค่ะ
ติดตามพี่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ติดตามทั้งเฟซแล้วก็ TikTok เลย
จริงปะเนี่ย
จริง
อุ้ย
แล้วก็แบบพกน้ำหอมมาด้วย แต่ว่าปกติก็ไม่ค่อยได้พกเพราะว่า เพราะว่า
ขอดมก่อนได้กลิ่นอยู่
เพราะว่ามันมันฉีดแบบมันติดอยู่แล้วก็เลยแบบปกติก็ไม่ค่อยพกเท่าไหร่
อ๋อ โอเค จริงเหรอ
ใช่
อุ้ยน่ารักมากวันนี้เราเจอนะคะลูกค้าที่ใช้น้ำหอมพรมายา
ใช่ค่ะ แล้วก็ปกติอาจจะดูใน TikTok พี่จิ๊บที่เขาไลฟ์สดขายอะค่ะ
อืมอืม
ใช่ แล้วก็แบบพวกคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องหลบกล้อง ไม่ต้องหลบกล้อง
ปกติก็
เราเป็นผู้ใช้จริงอยู่แล้ว
ใช่
คือไม่ต้องถามคำถามแล้วละ คือน้องใช้อุ้ย
ปกติหนูจะใช้ปกติหนูจะใช้สีสีน้ำเงิน ตอนแรกหนูใช้สีน้ำตาลเป็นสีแรกตั้งแต่ตอนหนูฝึกงาน ตอนนี้หนูเรียนจบละค่ะ
อ่ะฮะ โอเคค่ะ อุ้ยขอบคุณนะ
แต่ว่ามันใกล้จะหมดแล้ว
หรอ ใกล้หมดแล้วด้วยดิ
ใช่ใกล้หมดแล้ว
ไม่เป็นไรวันนี้เราเอาสี อุ้ยวันนี้เอาสีน้ำเงินมาด้วยมา
อุ้ย
โอเคใช่ค่ะใช่ค่ะ
ให้หนูเหรอคะขอบคุณค่ะ
เอาไปแบ่งเพื่อนใช้ด้วยก็ได้
ได้ได้ป้ายยาหมดคือหนูป้ายยาหมดทั้งครอบครัว บ้านหนูใช้พอมายาหมด
น่ารักมาก
จริง
โชคดีอ่ะ โชคดีมากวันนี้มาเจอ ขอบคุณค่ะ